ISUZU หาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่ควนลังครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีฤกษ์งามยามดี มีคุณลูกค้าออกรถ All New ISUZU MU-X ปี 2021 ครับ กับชุดแต่งฟรีฟอร์มเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ พร้อมชุดแต่ง ของฟรีฟอร์มนะครับ สเกิร์ตด้านข้าง ด้านท้ายจะมีสีท่อพร้อมท่อหลอก พร้อมกับ โลโก้ Redefine นะครับ ถัดขึ้นมาข้างป้ายนะครับ จะเป็น ชุดหุ้มสีดำนะครับ ก็เลยขึ้นมานิดหนึ่ง เป็นโลโก้ ISUZU ชุดโครเมียมครับ พร้อมชุดหุ้มสี ดำเงานะครับ ส่วนไฟ ท้ายจะรมดำ เดิมๆนะครับ ด้านบนก็จะเป็นสปอยเลอร์ครับ เป็นชุดตำแหน่งมาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างมันคิ้วล้อก็จะมีชุดหุ้มครับ คิ้วล้อครับ ด้านข้างก็จะมีขั้นบันไดครับ เป็นชุดหุ้มของฟรีฟอร์มครับ พร้อมด้านบน ชุดหุ้มสีดำ แกะลายนะครับ ด้านข้างบนกระจกก็จะเป็นชุดโครเมียม พร้อมคิ้วกระจกนะครับกันสาด ไฟเลี้ยวก็ติดกับกระจกมองข้างนะครับเปลทท็อปนะครับเป็น LED นะครับ มาดู มุมด้านหน้ากันบ้างครับ ด้านหน้าก็จะ มีสเกิร์ตด้านหน้าครับ พร้อมเขี้ยว ชุดโครเมียม2ชั้นครับเดิมๆจากโรงงานครับ ส่วนที่ฝากระโปรงก็จะมีสติกเกอร์ Redefine ครับ เป็นชุดแต่งเสริมจาก ชุดแต่งฟรีฟอร์มนะครับรอๆกันอีกคันครับวันนี้ มาดูมุม 45 องศาครับ จากISUZUหาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ เป็นของเซลล์พี่แมวครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูมุมด้านข้างกันอีกรอบครับ ตัวนี้จะเป็นเกรดท็อปสุดครับขับเคลื่อน4ล้อครับ โอเคครับ ถ่ายเวียนให้ดูรอบคันครับ ถ่ายเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคุณลูกค้าครับหากสนใจนะครับ ก่อนหน้านี้ก็รีวิวไปหลายตัวแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็น อีกตัวนะครับที่เป็นเกรดท็อปครับ ขับเคลื่อน4ล้อเครื่อง 3,000 ครับ เป็นรุ่น Ultimate ครับ โอเคครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับกด Subscribe เพื่อดูคลิปต่อไปนะครับว่าจะมี รถรุ่นไหนเกรดไหนออกจากโชว์รูม ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ